同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ต่อไปนะคะให้ student หยิบหนังสือเลี่ยนสีขึ้นมานะคะ เล่มบางๆ หรือเล่มสีขาวนะคะ หากใครนึกไม่ออกเราซื้อมีรูปให้ดูนะคะ สามารถหยิบเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย วันนี้เราซื้อจะพาไปเฉลย PA Test 2 นะคะ ให้ student ไปดูตอนที่ 4 นะ ตอนที่ 4 เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนพินยิน และคำแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ใครเปิดตอนที่ 4 แล้วนะคะ เราซื้อจะมีตารางแบบนี้ให้ เราซื้อจะเฉลยเลยนะคะ ข้อแรกเราซื้อเฉลยไปแล้วนะ ก็คือเตียนหัวเตียนหัวแปลว่าโทรศัพท์นะคะ อีกข้อหนึ่งที่เราซื้อเฉลยไปแล้วก็คือ ข้อ 9 หลิง หลิง เลข 0 นะคะ ต่อไปให้กลับมาดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 อ่านว่า打电话打电话นะคะ แปลว่าโทรออก ข้อ 3手机手机แปลว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ข้อที่ 4认识认识แปลว่ารู้จักนะคะ ข้อ 5多少多少แปลว่าเท่าไหร่นะคะ ข้อ 6明天明天แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ ข้อ 7号码号码แปลว่าหมายเลขนะคะ ข้อ 8要要แปลว่าอยากหรือว่าต้องการก็ได้นะคะ ข้อที่ 10 เกย เกยแปลว่าให้นะคะ วันนี้เราซื้อก็เฉลยเสร็จแล้วนะคะ หากใครทำไม่ถูก ลบแล้วแก้ไขได้เลยนะ แต่ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาแล้วนะคะ เสียเสียตาจี ขอบคุณค่ะทุกคน。